ที่จะได้เข้าใจและก็ได้ออกแบบกิจกรรม และก็จัดกิจกรรม และก็ดูแลกิจกรรมประเมินผลต่างๆ เป็นระยะระยะนะฮะจึงมีการฝึกอบรมและมีการประชุมคณะกรรมการของ โครงการเป็นระยะระยะนะครับผมและที่สำคัญเราก็มีจัดกิจกรรมอบรม จำได้ไหมฮะใครมาร่วม อบรมที่โรงเรียนบ้างฮะวันนั้นมีใครมาบ้างเอ่ย กิจกรรมอบรมเรื่องสุขภาพที่โรงเรียนอนุบาลนะฮะ วันนั้นคุณหมอกิ๊กใช่ไหมมานะครับผม ก็วันนั้นก็มากันหลายท่านเลยนะครับ และ ที่สำคัญนะพอเรามาอบรมเสร็จวิธีการดูแลสุขภาพพอกลับไปบ้านใช่ไหมครับก็แต่ละท่านก็เอาไปปฏิบัติแล้วเราก็ตามคณะกรรมการนะฮะก็ตามไป สำรวจ ไปเยี่ยมเยียนนะฮะทุกเดือนเลยนะครับเยี่ยมเยียนผู้สูงอายุสมาชิกของเราในชุมชนนะครับในชุมชนของเรานี่ทราบไหมฮะว่าผู้สูงอายุแบ่งเป็นกี่กลุ่มฮะใครพอจะทราบไหมครับ ในการเข้าร่วมโครงการในฐานะผู้เข้าร่วมโครงการและเป็นกรรมการด้วยมันเกิดผลยังไงบ้าง8 เดือนที่ผ่านมาเล่าเต็มที่เลยครับ
ค่ะ ออกกำลังกายก็ออกเมื่อก่อนมีความดัน ทุกอย่างเดี๋ยวนี้ความดันก็ไม่ต้องทานยาแล้วนะคะ ออกกำลังกาย ระบายทุกเช้า ช่วงเย็นก็เดิน ช่วงเช้าก็เดิน ออกแอโรบิกบ้างอะไรบ้างค่ะ กินของต้องระวังด้วยนะคะ ไม่ใช่ออกกำลังกายแล้วกินของไม่ระวังก็ไม่ได้นะคะ เป็นหมันมันก็กินไม่ได้ ต้องกินของนึ่งของเป็นผักเป็นอะไรอย่างนี้ค่ะน้ำพริก ค่ะ
หวานมันเค็มหยุดเลย
หวานมันเค็มหยุดได้เลยก็หยุด นั่นแหละ ออกกำลังกายนี่ดีที่สุดเลยค่ะ
คราวเดียวกันเนาะก็60เหมือนกันประมาณนั้นใกล้เอางี้ได้ยินคำล่ำลือว่า เกิดเหตุ พี่บุญเปลี่ยนแปลงอย่างมากเลยมันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตแล้วเปลี่ยนยังไง
อ๋อ เป็นแบบ เป็นคนแบบอะไรดื่มสุราค่ะดื่มสุรากินเหล้า
กินเหล้า กินเหล้าขาดเหล้าไม่ได้
แล้วก็ไม่ออกกำลังกายไม่ดูแลสุขภาพตัวเองแล้วพอดีคุณหมอมาตรวจใช่ไหมมาตรวจเจอความดัน ก็เลยงดหมดค่ะเลิกหมดทุกอย่างหันมาออกกำลังกายค่ะ ฮะ
กินแล้วก็หลงด้วย
กินแล้วก็คือมันหน้ามืด
หัวฟาดด้วยอ่ะ
หน้ามืดมาเลยอ่ะ เราไม่รู้ตัวก็เลยหมอตรวจเจอก็หยุดหมดเลยค่ะ หยุดหมดแล้วก็คือหัน
ออกกำลังกาย
มาออกกำลังกาย สม่ำเสมอค่ะเดี๋ยวนี้ก็ดีขึ้นปกติแบบคนธรรมดาแล้วค่ะ
เปลี่ยนไหม
แต่ก่อนตื่นขึ้นมาโอ้ใจสั่นมาหาร้านค้าเลยค่ะ แต่ตอนนี้ใจสั่นมาสนามอย่างเดียวออกกำลังกาย
เอาอีกไหม
ไม่เอาแล้วเรา
เด็กไม่เอาแล้วเหรอ เสียเขาเยอะ
ได้ออกกำลังกายอย่างนี้เลยนะคะนะอาจารย์ใช่ไหมแต่ก่อนเนี่ยหุ่นไม่อย่างนี้นะคะแต่ก่อนหุ่นไม่อย่างนี้ แล้วก็ออกเช้าเย็นหรืออาทิตย์3 ครั้งค่ะแล้วก็ออกแล้วก็สุขภาพดีขึ้นประมาณ70 80 90เนาะคุณแม่
90%
90% ใกล้จะถึงปีแล้วนะคะที่หยุดเหล้าแล้ว
ดีมาก
ดีมากเลย
ดีมาก
โอเค
ด้ามนะครับ ก็
ไม่ถอดด้ามเลยเหรอ
ไม่ถอดด้ามถอดด้ามนะครับ
ด้ามมันยังไม่มีเลย
ก็พูดถึงโครงการสสสนะครับก็ของอมรินทร์3ผัง4ของเรานะครับได้พี่ต้อยนะก็มาเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงช่วยกันนะครับผลักดันดูคุณยายเมื่อกี้โอ้สุดยอดนะครับ92นะครับก็คุยกับพวกเราหลายๆท่านอยู่ว่าใครอยาก92ก็ดูยายนะครับ <laughs> แล้วก็มีหลายท่านนะครับ
มีอีกนะ
ยังมีอีกนะ
101 ปี
100 กับ 1 ปีเสียดายนะครับ อันนั้นเป็นไงติดเตียง
ติดเตียง
อ๋อ <laughs>
แต่ทานข้าวได้ลุกขึ้นได้อะไรได้แต่
ก็นึกว่า อ๋อครับ เก่งๆนะครับ
นี้
ก็เท่าที่เข้ามาดูแลตรงนี้นะครับเข้ามาเป็นพี่เลี้ยงนะครับก็รู้สึกว่าดีใจนะครับกับทุกท่านนะกับทีมงานทุกท่านนะที่ได้ตั้งใจกันทำงานรู้สึกว่า ในวันที่15 เมษายนนี้จะ ปิดโครงการแล้วใช่ไหมนะครับอ่ะก็ขอให้อวยพรให้ทุกท่านประสบความสำเร็จนะครับครับผมครับขอบคุณมากครับ